กวักย่อๆ เสียงดีๆก่อน เสียงแล้วกวักด้วย ย่อๆก่อนย่อๆ สวัสดีนะครับผม เออเดี๋ยวสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาเลดี้ไปสวนนะครับอ๋อนั่น ทดสอบระบบเอ้ยทดสอบระแนงหรือไงลูกเอ้ย อ่ะเดี๋ยวนี้จะพาไปสวนนะครับเพราะว่า พอดีว่าเออ แมงเขาก้อยก้อยก้อยไหม อุ้ยแมงเขาตา ตัวตัวเดี๋ยว จะเข้าไปไหนนั่น ทางนี้ เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนนั้นค่อยมา ก็ พอดีว่า คุณคุณแม่นะครับเหลือมาผมนะครับแจ้งว่าคุณพ่อผมนะครับเหลือกงนะครับผม อ่า ได้รับนัดผ่าตัดวันนี้นะครับตอนบ่าย ได้รับนัดผ่าตัดวันนี้ตอนบ่ายนะครับผมอ่าทีนี้เราต้องไปเตรียมตัวหรือไปให้กำลังใจคุณพ่อเนี่ย ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับสิบเอ็ดโมงเช้านะครับผม อ่า อ่ะผมก็เลยจะพาแจงไปอยู่สวนก่อนนะครับเพราะเมื่อวานนี้ตอนไปส่งนี่คือ <laughs> เลดี้ได้สร้างอีกแล้วนะครับ เอาโต๊ะไปเล่นนะครับผมเอาสีไปเล่นด้วยนะครับผม โอ้ งั้น งั้นเอาเป็นว่า เราให้ไปอยู่สวนดีกว่าแล้วก็จะให้พวกเขาอ่าช่วยดูแลให้นะครับพวกพี่เงาะหรือว่าพี่เลนนะครับผม อ่าให้ช่วยดูแลให้นะครับ ไปเร็วๆ ไปครับตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าเกือบเจ็ดโมงแล้วนะ อ่า เดินไปกันนะครับผม จุ๊บแจงไปสวน <laughs> อ่า วันที่สิบสี่ครับ สิบสี่น่าจะสิบสี่แหละ ไปกันครับผม อ่ะ เดินตรงไปเลยไปหาหมวยเนาะ แจงไปไปเร็วๆรีบไปหาหมวยไปเยอะ ไป รีบไปหาหมวยปะ อ่าเมื่อวานก็ลอยกระทงนะครับเมื่อวาน <laughs> ไปเลยลูก ก็เส้นทางจากบ้านนะครับ อ่าเส้นทางจากบ้านไปสวนนะครับ ถ้าเราไปตั้งหลักที่บ้านถ้า เอฟ ซี ไหนที่ไม่เคยไปสวนเรานะครับถ้าดูคลิปนี้เราไปตั้งหลัก ที่หน้า <laughs> ถ้า เอฟ ซี ไหนที่ยังไม่เคยไปสวนนะครับก็มาตั้งหลักที่บ้านเรานะครับผม ตั้งหลักที่บ้านเรานี้คือมาสวนถูกเลยนะครับถ้าดูคลิปนี้โอ้ คุณผู้ใหญ่น่าจะประกาศนะครับว่า อ่ ไปกันครับ ไปแจงไปเร็วๆอากาศเย็นดีนะครับผม อากาศเย็นๆเลยทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาหญ้ามาจานมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมผมสะพายหญ้ามาจานมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนนะครับที่สวนอีกนะครับผมพอดีว่าตื่นมาตอนเช้านี้เราต้องทบทวนนะครับตลอดเลย เพราะว่า ถ้าไม่ทบทวนนี้ประมาณว่าแบบ ถ้าแจงได้ทบทวนตอนเช้าแล้ว วันอื่นก็จะแสดงดีนะครับผมอ่าเราทบทวนตอนเช้า แล้วก็ช่วงแสดงนี่จะแสดงดีนะครับอ่า ไม่ใช่ว่าเราไปถึงแล้วเราแสดงแล้วแจงแบบ เหมือนกับแบบไม่ได้การทบทวนมาแล้ว หลงหลงลืมลืมหรือว่าไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่เดี๋ยว เดี๋ยวก็ ทบทวนเขาเลยนะทุกวันนะครับผมผมตื่นมา ตื่นมาเช้าๆนะครับ บางทีก็กวาดหลักก่อนแล้วค่อยทบทวนนะครับ บางทีก็ บางทีก็ ยังไม่ได้กวาดหลักก็ทบทวนก่อนนะครับผมกลัวจะสายเอานะครับเวลาผมทบทวนแจงก็ไม่เกินแปดโมงเช้านะครับผม จะอยู่ในระหว่างหกโมงเช้าถึงแปดโมงนะครับผม ถ้าสายจากนั้นคือไม่ได้ทบทวนแล้วนะครับผม แต่ก็ทำทุกวันนะครับ น้ำลดแล้วนะครับ เวลาถ้าเดินบนถนนนี่ผมต้องจับแจงนะ อ่าถ้าใกล้จะถึงสวนผมจะไม่ค่อยจับนะครับผม อ่าก็เผื่อไว้นะครับรถลาเยอะนะครับผม เร่งละเร่งละ เร่งละ อ่ะสะพานเปลี่ยนนิสัยนะครับ เร่งเฉพาะเวลาไปสวนนะครับตอนเช้าแล้วก็ เร่งตอนกลับบ้านนะครับผม ข้ามเสร็จปุ๊บเร่งทันทีนะครับผม อุนกเยอะนกกระยางนะครับเยอะมาก มุ่งมั่นมากนะครับผม มุ่งมั่นที่จะไปสวนนะครับ <laughs> ถ้าปล่อยได้กลัวแต่เขาจะไม่นั้นนะ เคยเห็นนกไม้แจงนะเห็นนกกระบินไหม ฮะเคยเห็นนกกระยางไหมหนูอ่ะ อ่ะ ดูสิครับ เดินนี่ไม่รอเลยนะ ไปอย่างเดียวนะครับผม <coughs> จะรีบไปหาแม่หมวยนะ เฮ้ยเนี่ยถ้าปล่อยก็จะจับไม่ค่อยได้ <laughs> ก็ปล่อยนั่นเพื่อไอ้ โอ้ ใจเย็นลูกถึงแน่นอน มันจะถึงแล้วนี่ เออ แอบหน่อยแอบหน่อยรถ โอ้ย จับไม่อยู่แล้วนี่ จับไม่อยู่แล้วนะครับต้องดึงดึงไว้หน่อยแล้วติดนิสัยนะ เดี๋ยวต่อไปจะวิ่งไปแต่สวนนะครับ เฉพาะเวลาในนี้ <laughs> อ่า วันนั้นที่พวกเราลองดูคือ สามสาวแห่งสวนยางของพวกเรานะครับมีแม่หมวยมีจุ๊บแจงแล้วก็มีพี่เพนนะครับ เดินจากสวนมาแล้วก็แยกกันที่สี่แยกนะครับผม อ่าในอนาคตก็จะเป็น น่าจะเดินมาสวนด้วยกันนี่แหละครับผมแต่ถ้ามีพี่เพียรเนี่ยน่าจะโอเคนะครับผม จะไม่ค่อยเป็นอะไรมากนะครับผม พอดีว่าแจงชวนพี่เพียรนี้ก็จะไม่เท่าไหร่นะ ชวนเล่นนะครับเวลาชวนเล่นเนี่ยจะชวนกันวิ่งนะครับ หันหน้าเข้าแดดนะครับ หน้ามืดเลยทุกคน โอ้ เออ มันนานาลงไปยังไม่ได้นะลูก น้ำยังเยอะอยู่ เล็งไป เล็งไป อ่า เดี๋ยวไปถึงสวนก่อนเดี๋ยวจะทบทวนให้ดูนะ หรือไม่เวลาไปเจอแม่หมวยเนี่ยค่อยดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ เมื่อวานก็ไม่ได้เจอกันทั้งวันนะครับ แต่วันนี้ก็ให้มาอยู่ด้วยกันนั่นแหละครับ โอ้ มืดหน้าถ้าจะเป็นลมนะ <laughs> ไปครับผมเร่งเต็มสปีดนะครับ อ่า แทงนก เห็นนกไหม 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 ไปไปไป อ่า นกอยู่ข้างหน้าแจ้ง อ้าวบินไปหมดแล้ว แสดงว่านกเขากลัว เออ ไป ทำยังก็ไม่เคยเห็นนกบิน เออ อ่า เดี๋ยววันหลังเราก็จะได้ลัดทุ่งแล้วนะครับผม <laughs> ตอนนี้ลัดยังไม่ได้เพราะว่า นาอีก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 สองประมาณสองเจ้าหรือสามเจ้าเลยครับผม ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับเดี๋ยวไปลุยนาเขานะครับผม เดี๋ยวเช็คดูรถก่อนมีไหม ถ้าไม่มีก็ปล่อยไปเลยเฮ้ยจิ๊บไป เดินไปแล้ว โอ้ยจิ๊บไป ยังสงสัยอันนี้มันมีน้ำนะ เนี่ยตรงที่แมคโครติดนะครับผมโอ้ย โอ้น้าไปเปล่า น้าไปเปล่าไปว่าไหนว่ารีบนะครับผม <laughs> โอ้ยามอาจารย์เรา กล้วยไปสามหวีเลยนะครับผม อ่า แก้วเลยไปลูก เนี่ยเจ้าเจ้า เออ ไปปลุกพี่ไปปลุกพี่เหาะไป ไปปลุกไปปลุกพี่เหาะไป ตอนนี้เยเหมยก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่นะครับเดี๋ยว ให้อาการปกติก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปคืนนะครับผม ไปหมวย เปรี้ยว เปรี้ยวไหมไม่เปรี้ยวอ่ะ <laughs> อ่า โอ้รักสะอาดมากนะครับผม อ่า ดูพ่ออยู่ได้ยินเสียงเรานะครับผม ได้ยินเสียงพวกเรามานะ อ้ายไปไหนนั่น นี่เลยมา ตื่นหรือยังแจ้งแจ้งมาแน่ไปปลุกพี่ห่อเลยแล้ว แจ้งไปปลุกพี่ห่อหน่อย มามา อ้าวเขายังไม่ตื่นกันนะครับผมเขายังไม่ลุกนะครับผม อันนี้พี่เงาะนอนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่นะครับผม เฮ้ยน่ะเยอะเจ๊ เยอะเยอะมามานี่ก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าเปลี่ยนหน่อยนี่มา นี่นี่หนูมาโชว์ตรงนี้หน่อยเร็วมา เร็วแจ้งเร็วมาโชว์ตรงนี้หน่อย มามา มาเฮ้ยฮ่าเปลี่ยนหน่อยฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าไหนฮ่า ฮ่าเนี่ยฮ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกล้วยเนี่ยจะกินไหมกล้วยเนี่ยมา โอ้มันแก้วมันแก้วมันแก้วโอ้โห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 ดูกินมันแก้ว <laughs> อ้าว ดูสิครับการกินมันแก้วจุ๊บแจงนะครับผม อืม อืม โอ้เสียเยอะนะนี่ ปะมวย อ่ามีการสะบัดให้ถุงออกนะครับผมฮะ เน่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 มา เน่เน่เน่มานี่มา มา อ่ะมานี่เฮ้า พูดสู้ก่อนสู้ สู้ มามาแหมรู้ว่าฝึกรู้ว่าฝึกมา ถอยพี่ไอ้ ถอยมาก่อนถอย ถอยมา เบียนไปเอาบดสูงแล้ว สูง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 หันหน้ามาเนี่ยสูงสูงย้ำไปสูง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 ย้ำจะเดินไปไหนเดินไปไหนนั่นมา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  มานี่มามานี่ มาก่อนมาพี่ไอ้ เอามาทบทวนก่อนนะครับผมฮะ อ๋อบ่บดสูง สูงย้ำนี่ดิย้ำไป สูง ไอ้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 สูงย้ำ ย้ำไปก่อนย้ำกวักด้วยบดสูง สูงสูงสูงย้ำไปกวักไปฮีฮี บดสูง สูงยังไงสูง สูงย้ำไปกวักด้วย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 บดสูง สูงกวักด้วยกวักกวักด้วยดิ เฮ้ย เนาะ เวลาให้โชว์นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ มาเนี่ย อืมมาเลย เข้าไป อ่ะมา มาบดสูง สูง สูงมาสูงสูงย้ำย้ำย้ำกวักไปด้วยบดสูงมา อีเหมือนอยู่บ้านนะนะ จะทบทวนนะครับได้แค่นี้นะแล้ววิ่งไปหาไปหมดแล้วมามามากี่มา มา <coughs> ไอไอไอเป็นยังไงเนี่ยฮะ มาเออ มาแน่มาแน่ มา อุ้ย อุ้ยมา ไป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 โอเคครับผมมาฮ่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 า ฮ่าเนี่ยฮะ พอดีสวยเสียงหน่อย เสียงดีๆ กวักย่อๆ เสียงดีๆก่อน เสียงแล้วกวักด้วย ย่อๆก่อนย่อๆยังไงอะ เวลาให้สวัสดีสวัสดีได้เวลาให้ยำขาหนีไปไหนก็ไม่รู้ อ่ะ